สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาทดสอบฟังเสียง แอม ห้าจุดหนึ่ง เป็นแอมโฮมเธียเตอร์นะครับ ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ผมซื้อมานานแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ SKG SK หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมซื้อมาเมื่อก่อนก็มีตู้ของมันครบนะครับ ตู้ห้าตู้นะครับ มีตู้หน้าสองตู้ surround สองแล้วก็ตู้กลางหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม ตู้ที่มากับแอมผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ มันเพราะว่ามันวัตต์มันน้อยนะครับ ผมได้ซื้อตู้ใหม่มานะครับ เพื่อจะมาทำการทดสอบ เล่นเป็นคาราโอเกะนะครับ ก็รับงานด้วยนะครับ งานตามหมู่บ้านเรางานเล็ก ๆ นะครับสำหรับสังสรรค์ ภายใน ญาติพี่น้องนะครับ ก็เสียงโอเคนะครับ ผมทดสอบแล้วก็เสียงดีนะครับ ผม ก็มาดูแอมก่อนนะครับว่า มันมีอะไรไหมนะครับ อ่ะ อันดับแรกก่อนนะครับ ปุ่มนี้ก็คือ ปุ่ม power นะครับ ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิด ปิดแล้วนะครับอันนี้ เอาปิดไปก่อนก็ได้ครับผม ปุ่มใหญ่ตัวนี้ปุ่มไม่นั่นนะครับเอ่อเรียกว่า delay delay ของไมค์ร้องนะครับปรับปรับหางเสียงนะครับ ปรับหางเสียง delay delay นะครับ ครับก็มา ไล่มาปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือ volume ของไมค์นะครับ ไมค์หนึ่งนะครับ ไมค์จะมีสองตัวนะครับสองรูเห็นไหมครับรู jack phone อันนี้ volume ไมค์หนึ่งก็ตัวนี้ อันนี้ volume ไมค์สองก็รูนี้นะครับ ผม ต่อไปก็เป็น vol volume ปรับ echo volume เบสนะครับไมค์เสียงเสียงเบสของไมค์นะครับ อันนี้ก็เสียงแหลมไมค์นะครับ ผม ส่วนตัวนี้ volume เป็นของลำโพงกลางนะครับรับลำโพงกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพง surround ซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น surround ขวานะครับ อันนี้ก็ปรับเบสเบสเสียงดนตรีที่เราเอาเข้ามานะครับ เสียงดนตรี อันนี้ก็เป็นเสียงแหลมดนตรีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น อ่า balance ซ้ายขวานะครับลำโพงซ้ายขวา ขึ้นมาบนนี่ก็เป็น volume master นะครับ volume ใหญ่นะครับ มาดูปุ่มนะครับ เอาปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม ยู เอส บี เล่น ยู เอส บี นะครับ นี่ครับละอันนี้ครับช่องเสียบ ยู เอส บี หรือว่าจะเสียบเป็น เอส ดี card ก็ได้นะครับ ก็มาใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่ม อ่า aux หรือว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เป็นปุ่ม กดเพื่อ รับสัญญาณจากภายนอกเข้ามานะครับ นี่ก็ ปุ่ม วี ซี ดี ก็เป็นปุ่มรับสัญญาณจากนอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สัญญาณจากข้างนอกเหมือนกันครับ เอ ซี สาม นี่ครับโอเค อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าใช้มันก็ ต้องไปพ่วงกับอุปกรณ์อีกอีกชุดนึงนะครับผม มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็เป็นปุ่มเล่นนะครับ อันนี้เป็นโหมดนะครับ โหมดเลือกการเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเล่น อ่า นี่อะไรมาเล่น เล่น เล่นซ้ำใช่ไหมครับแบบนี้ครับเนาะสัญลักษณ์ อันนี้ก็เดินหน้า นี่ถอยหลัง อันนี้ก็เล่น แล้วก็ แล้วก็หยุด แล้วก็สแกนหา หาคลื่น เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ อันนี้นะครับผม อันนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ บลูทูธด้วยนะครับ นี่นะครับ ยู เอส บี บลูทูธ เล่นบลูทูธได้ อันนี้ก็เป็น ตัว หน้าจอตัวหนังสือไอ้ ที่เป็นตัวดิจิตอลนะครับ ครับมาดูปุ่มด้านนี้นะครับ ปุ่มด้านนี้เป็น mute ตัวนี้ก็ปิดเสียงทั้งหมดนะครับ mute ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือก อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดก่อนนะครับ มันจะเป็นเลือกไอ้ตัวไฟ ไฟวิ่งหน้าจอนี่ครับ ไฟนี่นะครับ นี่นะครับ เราเรากดสามารถ เลือกรูปแบบของไฟได้นะครับ มันจะให้เป็นแบบไหนครับ อ่าสมมติแบบนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นสอง กลางออกจากกลางแล้วก็ อ่า สลับซ้ายขวานะครับ ก็มันก็จะเป็นไปตามนั่นนะครับ เป็นไปตามที่เราเลือกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเลือกเล่นสอง channel นะครับ นี่ครับสอง channel เห็นไหมครับ ขึ้นสอง channel อันนี้ห้า channel นี่ครับห้า channel นะครับ โอเคแล้วครับข้างหน้าเข้าใจเลยนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน ครับด้านหลังก็มาดู ช่องสัญญาณเข้าก่อนนะครับ นี่ครับสัญญาณเข้า รับเสียงจากภายนอกนะครับ เสียบ จากโทรศัพท์ก็ได้ เสียบจากโน้ตบุ๊กจากคอมก็ได้นะครับ เอาสัญญาณเสียงเข้านะครับ ช่องออก ช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ วี ซี ดี ก็รับสัญญาณเหมือนกันนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ดี ที เอส ทับ เอ ซี ขีดสาม Input ที่ผมบอกนะครับ มันต้องใช้อุปกรณ์พ่วงนะครับ เช่น ดูหนังฟังเพลงจากจากโทรทัศน์นะครับ เราก็จะซื้อ จะมีตัวพ่วงอีกตัวนะครับ เพื่อ มาใส่กับรูพวกนี้นะครับ มันจะได้สัญญาณเป็น ห้าจุดหนึ่ง ครบนะครับ เป็นการฟังดูหนังฟังเพลงประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดู ช่องต่อลำโพงนะครับ ก็จะเป็น ก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มก็เรียกว่า อ่า นี่แหละครับ ซ้าย อันนี้ขวา อันนี้ซ้ายครับ ขวาก็จะมี มี A ชุดหนึ่ง B ชุดหนึ่ง ซ้ายก็ A ชุดหนึ่ง B ชุดหนึ่งนะครับ นี่ต่อลำโพงออกนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นชุด surround กับกับลำโพงกลางเสียงกับลำโพงกลางลำโพง surround ขวาเซอร์อ่า surround ซ้ายนะครับ ไอไอไอตัวกลางตัวนี้ผม ตัวนี้มันสปริงมันหลุดมันหักนะครับ ผมก็เลยต่อตรงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเสียงกลางนะครับผม ไอ้นี่เสียงลำโพง surround ขวา ด้านนี้ลำโพง surround ซ้ายนะครับผม โอเคครับ เรามาดูลำโพงที่จะใช้ต่อนะครับ ไอ้นี่เป็นลำโพงใหม่ที่ผมซื้อมานะครับลำโพงเก่ามันก็ เป็นลำโพงวัตต์น้อยนะครับ ก็ใช้ดูหนังฟังเพลงในบ้านได้นะครับถ้าจะเอามาเล่นกลางแจ้งก็ต้องหาลำโพงใหม่มานะครับ แอมตัวนี้นะครับ มันก็มันเขียนไว้ ใน ที่ผมอ่านดูในคู่มือมันก็บอกว่า หกพัน วัตต์ อ่า พี เอ็ม พี โอ นะครับ วัตต์เต็มก็ประมาณสักสามร้อยวัตต์ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็หาลำโพงมานะครับ ลำโพงนี้นะครับดอกเสียงกลางตัวนี้ก็สิบห้านิ้ว ไอ้นี่เสียงแหลมนะครับแหลมปากแต่นะครับ ขนาด ดอกนะครับขนาดหน้าลำโพงมันนี่ครับแปดคูณแปด อ่าขนาดวัตต์มันรู้สึกว่าจะเป็น หกสิบวัตต์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวนี้วัตต์ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นเสียงเสียงกลางนะครับกลางแหลม เอาไว้สำหรับให้ ให้นักร้องนะครับคาราโอเกะฟังเสียงฟังเสียงตัวเองนะครับก็จะตั้งไว้ที่ ตรงบริเวณหน้าจอจอคาราโอเกะนะครับ ครับส่วนตัวล่างก็จะเป็นเป็น sub bass นะครับ sub bass นี่ลำโพงผมก็จะเป็นลำโพงรถยนต์นะครับ เป็นลำโพงสองสองไว้นะครับเสียงเอามาทำเป็นเสียงเบสนะครับผม ครับ ด้านนี้ก็เหมือนเหมือนด้านนู้นนะครับเหมือน ด้านซ้ายมือผมนะครับ เหมือนกันนะครับลำโพงขนาดเดียวกันนะครับทั้งเสียงกลางกับเสียงแหลมโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาต่อฟังเสียงด้วยนะครับครับอันดับแรกก็ต่อนี่ก่อนนะครับลำโพงตัวนี้ ลำโพงซ้ายมือผมนะครับก็จะ ใส่ ด้านนะครับ ลำโพงหน้านะครับ เป็นเสียง อ่า ด้านซ้ายนะครับซ้ายผมก็จะต่อ ต่อไปที่ ลำโพงหน้าซ้ายนะครับ ไปต่อไปที่ กรุ๊ป A นะครับผม กรุ๊ป A ครับส่วนเส้นนี้ เส้นนี้เป็นของ sub bass นะครับ sub bass ตัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อไปที่ขั้วนี้นะครับ ขั้ว ลำโพงหน้าด้านขวาครับลำโพงหน้าด้านขวานะครับลำโพงหน้าด้านขวาแต่ผมจะต่อไปที่ ไปที่กรุ๊ป B นะครับตัวนี้เป็นกรุ๊ป B หมายความว่ากรุ๊ป B จะมีเบสพ่วงด้วยนะครับ ครับลำโพงอีกอีกตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวด้านขวามือผมนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าเครื่องจะเป็นขวามือนะครับผม ก็จะมาต่อเข้าลำโพงหน้า กรุ๊ป A นะครับ ผมกรุ๊ป A สรุปก็คือ ลำโพงหน้าขวาเนี่ยครับ จะต่อลำโพง ลำโพงเสียงกลางกับแหลมนะครับ ตู้นั้นนะครับ พ่วงกันนะอ่าอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงลำโพงกลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นลำโพง sub bass ส่วนฝั่งนี้ฝั่งลำโพงหน้าซ้ายก็เป็นลำโพงเสียงกลางแหลมด้านซ้ายครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเสียงกลางนะครับสำหรับ เอาไว้ให้ นักร้อง เอาไว้ฟังเสียงเจ้าของนะครับ เอาไว้อยู่ตรงหน้าหน้าจอคาราโอเกะนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดฟัง test ฟังเสียงดูนะครับ ผมจะใช้เพลงจากโทรศัพท์นะครับ จาก YouTube ที่ว่าเขาบอกว่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็น เป็นเพลงทดสอบ ครับทดสอบเสียงดนตรีนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็จะเอาสัญญาณ จากโทรศัพท์มือถือนะครับ จากโทรศัพท์นะครับ มาเข้า ทางออกนี่นะครับ ออก ว่าอันนี้เสียบผิดนะครับ ขาวเข้าขาวนะครับ แดงเข้าแดงนะครับผม โอเคนะครับผม นี่ก็เปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องปั๊บแล้วก็ สัญญาณนะครับ สัญญาณเรา เป็นสัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็กดไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้มันเป็นสัญญาณ วี ซี ดี อยู่นะครับ ปรับก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ คราวนี้เราจะเอา เสียงจากโทรศัพท์เข้ามาเราก็เปิดโทรศัพท์นะครับ ครับผมเลือกเพลงมาแล้วนะครับ เพลงเขาว่าซาวด์ ซาวลองเครื่องเสียงดนตรีครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ sound test test อ่า test สามนะครับ เป็นของ Thailand Anti นะครับ ต้องขอบคุณครับ อ่าช่อง Thailand Anti นะครับ โอเคครับ ผมก็จะเปิด test ฟังเสียงด้วยนะครับ ครับเปิดก่อนนะครับ เปิดเลยนะครับ เปิดเสียงนี้เลย เดี๋ยวก็มาเร่ง volume ตอนนี้นะครับ นี่ครับมา เสียงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับเบสให้ขึ้นหน่อยตอนนี้ผมไว้ตรงกลางนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ เสียงแหลมก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ ปรับเบสนะครับ เบสหน่อยนะครับ เบสไปสักประมาณบ่ายโมง เสียงกลางก็สักบ่ายโมงเหมือนกันนะครับ คราวนี้ลองสวิงดูลำโพงซ้ายขวาดูนะครับ นะครับ นี่เป็นลำโพงซ้ายนะครับผม ลำโพงซ้ายไม่ได้ไม่ได้พ่วงตู้ซับนะครับลำโพงขวาหนึ่งพ่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปทางขวานะครับ เดี๋ยวเพลงเทสจบแล้วครับลมเพลงใหม่นะครับผม นี่ครับนี่พ่วงพ่วงตู้ซับด้วยครับเห็นไหมครับ นี่ครับผมปรับไปด้านขวานะครับ มันก็จะดันอ่า ดังลำโพงกลางแหลมนะครับนู่นนะครับ แล้วก็ ลำโพงซับเบสตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมพ่วงไว้ด้านขวานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะปรับมาไว้ตรงกลาง คราวนี้ผมจะลงปรับเบสฟังเพื่อฟังฟังเสียงไอ้ตู้ซับนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ตู้ซับนะครับ คราวนี้ผมจะบังเบานะครับ เบาลำโพงซับลำโพงเสียงกลางแหลม ไอ้ตู้ใหญ่นะครับ ให้หมดนะครับ ผมก็จะเบาตัว main volume ตัวนี้นะครับผม อันนี้ครับเบาหมดเลยครับคราวนี้ผมจะมาเปิดลำโพงเสียงกลางตัวนี้ครับ volume ตัวนี้นะครับ ก็คือเสียงกลางตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวแปดนิ้วตัวนี้นะครับแปดนิ้วสองตัวแล้วก็ เสียงแหลมสองตัวนะครับ ครับเดี๋ยวครับผมจะเปิดนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวนี้นะครับลำโพงตัวนี้ดังนะครับ นี่ไว้ เอาไว้ให้นักร้องฟังเสียงตัวเองนะครับ ตัวนี้ โอเคครับประมาณนี้นะครับ สำหรับการทดสอบเสียงชุดเสียงคาราโอเกะกลางแจ้งนะครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ